เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเช่นเคยคือเก่าด้วยเพียงเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีเนาะพี่น้องสุหม่องสุบอนสุเกียรติสุมุมครับกลับมาพบมาพ้อเนาะคือกันล่ะครับกับบ่าวแดกได้อเพียงเด้อมื้อนี้บ่าวแดกได้มากินมาฝากพี่น้องคือ ลวกกระเพาะไม่ใช่ว่าลวกต้มกระเพาะซะต้มซะพี่น้องเนาะกับไส้อ่อนๆพี่น้องมื้อนี้อ่อนเอเด้อยู่นะ มาพอไรอย่างห่าง แก้วฟ้าผ่าบ่แก้วบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ มา เติมน้ำยาก่อนขั้นแรกพี่น้องเว้าบ่ถืกแล้วล่ะ แก้วหยังล่ะคือแก้วซีฟู้ดโอ้ยเนาะ มา เติมน้ำยาก่อนสมองมันยังสิลื่นไหลพี่น้องนี่เว้าก็บ่ถืกบ่คล่องบ่แข็งเลยบัดนี้ อ้าว คือเก่าได้เพียงเด้อสารคามนำบ่ต้องนำเพียงเนาะเดี๋ยวเก็บท้องเนาะ เฮ้ยของเขาดีอีหลี <coughs> มาบัดนี้ ของแข้วได้บาดนี้ เอามาลุยพี่น้อง เอาได้ก่อนเฮากินข้างนอกข้างในดีเอาสิบ่เนาะ มันสิเห็นบ่พี่น้อง มาเอาสิแล้วเนาะ ขั้นแรก ขั้นแรกพี่น้องโอ้ยผมออเดิร์ฟกันได้อพี่น้องเด้อขอออเดิร์ฟกันพี่น้อง กินไปนำ ตัดไปนำ โอ้ยมื้อนี้แจ่วแซ่บแต่พี่น้อง แจ่วคือ เวิร์กจ้ะส้มๆ ไส้อ่อน มาพี่น้อง โอ้ คัก กระเพาะ กระเพาะกรุบดีขนาดพี่น้อง อื้อหือ โอ้ คักคัก ไส้อ่อนกัน ไส้อ่อนดีๆ ได้เป็นเลย <coughs> อ่อนของแท้เลย โอ้ กระเพาะกรุบดีขนาดพี่น้อง แซ่บ ก้อยก็จะแซ่บไหม ก้อยกระเพาะคิดว่าเลย เอาจักมื้อบ่พี่น้องฮะ ก้อยรอเลียดไหม ก้อยกระเพาะหมูนี่ไหม ก็ <coughs> ยำกรุบกรับกรุบกรับดีเว้ย คิดว่า ข้าวเฮาก็มีได้เบิ่งเด้อ อีแซ่บ เบิ่งล่ะพวกเนี่ย ช่วงนี้กินหมูกันได้เพียงเด้อ มื้อยังกินเนื้อเนาะเพียงเนาะ บ้านบ่าวแดก <coughs> เพิ่นมีหมู เขียงหมูพี่น้องเด้อ มันเลยได้สดๆ บ่มีแต่เขียงเนื้องัวเลยพี่น้อง อยากให้มีอยู่ แจ่วคักเลยพี่น้อง ต้มเราไปย่างพี่น้อง <coughs> ก็สิคักอยู่ ย่าง แกมน้ำยา โอ้ ก็สิเข้ากันคัก สมองนี่บ่สั่งหยังดอกพี่น้องสั่งแต่ว่าใส่กินกับน้ำยาอย่างเดียว กินนำข้าวบ่เคยคิดว่าจักเทื่อเด้อ มันจะกินแต่กับน้ำยา ก็ความมันเข้ากันเนาะ คู่กันเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้ ยาวๆ บัดนี้ รถเพิ่นมาส่งของพี่น้อง <coughs> เคอรี่ โอ้ย มันเคอรี่บ่พี่น้อง พี่น้อง คือสิบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ พวกนี้ อิ่ม กระเพาะอันหนึ่ง ใส่แล้วกัน กินได้อันเดียว คักขนาดพี่น้อง บ่เปิดได้พี่น้องเลย งาม แซ่บ มันเดียว โอ้ คักพี่น้องเด้อ ต้มไส้อ่อนมื้อนี้กับกระเพาะ กระเพาะกะคัก กระเพาะกินเบิดเลยพี่น้อง เอานะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮือยังสุกิจถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ คัก